คือถ้าพูดถึงโควิด ก็เป็นเรื่องใหม่ของทุกคนนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ตระหนักรู้นะครับ แต่อย่าตระหนก ก็คือ มันถือว่าเป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง เป็นตระกูลเดียวกับ ไวรัสซาร์ที่เราเคยรู้จักกัน หรือในตระกูลเมอร์นะครับ ก็มีการติดกันโดยทางสัมผัสกันโดยทางน้ำลายนะครับ โดยทางสารคัดหลั่งต่างๆ ซึ่ง เราไม่รู้เลยว่าการที่เราไปติดต่อพบปะผู้คน เราจะติดเขาหรือเขาจะติดเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาล ประกาศ มาตรการเคอร์ฟิวมาหรือว่าให้ทาง ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านตัดผม ร้านนั่งดื่ม ผับบาร์ต่างๆนะครับ ให้หยุด ทำธุรกิจ ตรงนี้ก็ถือว่าช่วย ให้ ไม่มีการติดต่อเชื้อโรคกันได้นะครับ แล้วก็ ทางเราเองด้วยครับ ก็คือต้อง อ่าติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ แล้วก็ช่วยทางรัฐบาลก็คือ หยุดอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านช่วยชาติ หยุดเชื้อช่วยชาตินะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพาหะหรือเปล่า แล้วเราอาจจะนำเชื้อโรคเข้ามาในบ้านติด ทำให้ คนที่อยู่ในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็ก ติดเชื้อโรคนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีก็คือถ้าไม่จำเป็น ก็ไม่ควร ออกนอกบ้านนะครับ แล้วก็ตามนโยบายหยุดเชื้อช่วยชาตินะครับ ส่วนหนึ่งที่เราต้องทำเลยก็คือเราควรจะต้องใส่หน้ากากใส่แมส นะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ นะครับ แล้วก็ เหมือนเหมือนที่ เคยมีคำขวัญ ก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือ อ่า อะไรนะ ล้างมือ ไม่ใช่ ต้องต้องบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนคือต้องบอกว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ แต่ถ้าตอนนี้สถานการณ์โควิดก็คือกินร้อนแต่ช้อนกูแล้วก็อยู่ห่างกันสองเมตร กินร้อนช้อนกูอยู่ห่างกันสองเมตร ก็คืออย่างที่เรารู้กันก็คือ กินต้องกินอาหารร้อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ช้อนนี่ไม่เอาช้อนกลางแล้วเพราะเนื่องจากมันมีเกิดจากการสัมผัสเราไม่รู้ว่า คนที่อยู่รอบข้างเราที่กินอาหารร่วมโต๊ะกับกันกับเราเนี่ยเขาไปสัมผัสช้อนกลางแล้วมันอาจจะติดเราได้นะครับ ก็คือ ช่วย ช่วยให้เราเองไม่ติดเชื้อโรคนะครับแล้วก็ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่ต้อง ไม่ต้องมาดูแลเราเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องดูแลตัวเราเองปฏิบัติตาม ตามคำแนะนำนะครับ ของรัฐบาลนะครับของกระทรวงสาธารณสุข